ท่ามกลางการจัดงานรำลึกเหตุการณ์ แปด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  อีกด้านหนึ่งเมียนมาก็อยู่ในความสนใจในระดับโลกอีกครั้งนะคะหลังจากการออกมาเปิดเผยโดยเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำสหประชาชาติทูตจอโมตุนคุณผู้ชมก็คงจะจำท่านทูตคนนี้ได้นะคะที่ชูสัญลักษณ์สามนิ้วกลางที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติหลังจากเกิดเหตุรัฐประหารเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วก็หมายความว่าเป็นเอกอัครราชทูตเมียนมาที่ต่อต้านกองทัพเมียนมาหลังจากการรัฐประหารกองทัพพยายามจะปลดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าได้รับเสียงสนับสนุนจากบรรดาทูตประจำสหประชาชาติทั่วโลกและยังอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปที่มาเป็นข่าวคราวในช่วงเวลานี้เพราะว่าทูตจอโมตุนออกมาเปิดเผยถึงแผนประทุษร้ายที่ตัวเขาถูกลอบทำร้ายนะคะขณะที่ศาลของสหรัฐก็เพิ่งจะยืนยันการควบคุมตัวชาวเมียนมาไปสองคนซึ่งเตรียมที่จะก่อเหตุที่นิวยอร์กค่ะเปิดเผยออกมาก็คือเปียวเฮียนฮัตวัย ยี่สิบแปด ปีและยีเฮียนซอวัย ยี่สิบ ปีเหตุการณ์นี้มาสอบสวนโดยสำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐนะคะ เอฟ บี ไอ และผู้ต้องหาทั้งสองให้คำรับสารภาพนะคะโดยทางเปียวเฮียนฮัต ตัวเขาเองก็ทำงานใกล้ชิดกับทูตจอโมตุนและบอกว่าได้รับการจ้างวานนะคะโดยได้รับการโอนเงินไปแล้วในเบื้องต้น สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐจากซอโดยเขาก็เตรียมที่จะทำให้รถของทูตมีปัญหาและเกิดอุบัติเหตุจนถึงขั้นอาจจะต้องบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเป็นแผนการที่เขาเปิดเผยออกมาและให้รายละเอียดกับสำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ นะคะโดยเปียวเฮียนฮัตระบุว่าเขาได้รับการติดต่อจากพ่อค้าอาวุธซึ่งอยู่ในไทยและขอให้จัดการทำร้ายหรือว่าลอบสังหารเอกอัครราชทูตจอโมตุนซึ่งเป็นทูตของเมียนมาประจำสหประชาชาตินะคะโดยระบุว่าทำให้ทูตกดดันรู้สึกถูกกดดันก่อนแล้วก็ให้ทูตลาออกถ้าทูตไม่ยอมลาออกก็ให้เดินหน้าขั้นต่อไปก็คือ ใช้การลอบสังหารเพื่อให้ทูตเสียชีวิตนี่เป็นคำของเขาที่เปิดเผยออกมาผ่านไปยัง เอฟ บี ไอ หลังจากนั้น เอฟ บี ไอ ก็ไปสอบถามจากนายซอต่อซึ่งซอก็ให้การไปในทิศทางเดียวกันนะคะโดยนายซอก็วัย ยี่สิบ ปีและได้โอนเงินให้กับทางเปียวเฮียนฮัตไปแล้วสองครั้งถ้าเขาก่อการสำเร็จก็จะได้รับการโอนเงินเพิ่มอีก หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงแผนการลอบสังหารในครั้งนี้นะคะเท่ากับเป็นการลอบทำร้ายกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์อาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็วิเคราะห์ถึงความเป็นทูตจอโมตุนและจุดยืนของกองทัพเมียนมาที่ก็คงจะไม่ยอมปล่อยให้ทูตได้แสดงจุดยืนของทูตในลักษณะนี้โดยเฉพาะในเวทีสหประชาชาติค่ะ
รัฐบาลทหารพม่าที่กรุงเนปิดอว์เนี่ยมีความไม่สบายใจนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับท่านท่านทูตท่านนี้ครับหนึ่งก็คือว่ามันก็เป็นธรรมดาแหละของระบอบเผด็จการครับซึ่งซึ่งจะต้องขจัดผู้ปฏิปักษ์ทางการเมืองแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ไอ้ตำแหน่งของท่านทูตตุลเนี่ยมันมันเป็นตำแหน่งที่อยู่ในสหประชาชาติหน้าที่ของเขาก็คือเอาข่าวเอากิจกรรมทางการทูตต่างๆที่เป็นคุณต่อพม่าเป็นคุณต่อระบอบทหารเนี่ยจากสหประชาชาติเนี่ยเข้ามารายงานนะครับและขณะเดียวกันก็ต้องนำรับนโยบายต่างประเทศจากกระทรวงการต่างประเทศของพม่าที่สั่งตรงจากฐานอำนาจของมินอองไลน์เนี่ยเข้าไปแสดงในเวทีสหประชาชาติด้วยแต่ว่ามันมันก็ขัดฝืนนะครับตัวตัวทางทูตที่ชูสามนิ้วเขาไม่ได้ทำแบบนั้นที่สำคัญคือตอนนี้เขาเป็นกำลังขับเคลื่อนสำคัญสำหรับฐานอำนาจของรัฐบาลเอกภาพชาตินะครับซึ่งเป็นฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งผมคิดว่ามัน มันมันก็สร้างความประกระอ่วนให้กับทางกองทัพพม่าซึ่งจะต้องจัดการหรือข่มขู่นะครับและเพิ่มระดับไปสู่การจัดการการอาฆาตกรรมนะครับท่านท่านทูตคนนี้